ดีครับอ้าวจ๋าเอาอะไรมาให้ลุงเสือ
ลืมเอามา
อ๋อลุงพ่นออกมา
ลืมบอกพี่เหรอ
โอ้
มันเลยตากแดด
ต้นกาแฟ โอ้ครับ
มาลงเดือน
ครับผมเพิ่นมา เบิ่งความคืบหน้าเนาะครับเนาะ บ้านลุง บ้านลุงเสือนะครับลุงพ่นมาเบิ่งนะครับ นะโอ้เพิ่นกำลังตั้งเฮ็ดเป็นเพิ่งมาแงน <laughs> อ๋อเขาเรียกว่าทรงอะไรนะ เขาเรียกว่าบ้านทรงเอียงก่อนทรงเพิ่งมาแงนเลยทรงเอียง อ๋อโมเดิร์นอ๋อนึกว่ามาแงน
<laughs>
เอออีสานบ้านเฮาเอิ้นมาแงนป่ะ อ๋อโมเดิร์นอ๋อ โอ้เพิ่นขึ้นโค้งได้หลายแล้วมื้ออื่นก็สิได้มุงหลังคาตัวนี้ ครับผม เสาสี่ต้นนี่ก็จะเฮ็ดมุกข้างหน้านี่เนาะ
แม่น
สามเมตร
ระเบียงข้างหน้า
อ๋อเขาเอิ้นมุกเอิ้นระเบียงเลยนะ
เอากับระเบียง มุกของเราบ่พี่
เขียนดำนี่ปะ
เขียนดำบ่มีแล้วอยู่หน้าเลย
เขียนจกเลย เอายืนเขียนจกมา
เด็ก จบใกล้ๆกัน เดี๋ยวยามเนี่ย
แค่ยังบ่เนี่ย เด้อมันเดี๋ยวเวียกเดี๋ยวงาน แล้วเวียกแล้วงานมันก็สิล้างรถเนาะครับเนาะ โอ้ขยันบ่าวนูล้างรถเด้อบ่าวนูเด้อ คนอีหยังบ่อยู่บ่เศร้า
ใส่น้ำมัน
เฮ้ยปูมา ท่านได้เห็นปูอยู่ <laughs> เอาปูเอาเอาคลิปปูกัน ปูสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยว่าแต่เห็นปู
เฝ้าแมคโครนึกเฝ้าเบิ่ง
อ๋อลูกปูไปฝ่อแมคโครมา
เออ
เพิ่นสิไปไสน่ะ
กลับบ่ กลับเงี้ยเงี้ย
เอาเพิ่นไปแล้วโอ้ไปแล้วเมื่อเฮือนแล้วบัดนี้ ไปอาลาดเลย
นี่ก็ก็คุ้มทั้งดินเพิ่นนี่ทั้งนั้นก็คุ้ม
อ๋อ
คุ้มทั้งพุ่นเบิดมือ
โอ้พ่อกับลูกเปลี่ยนหน้าที่กันอันแยกหน้าที่กันปะ
คนละคนละหน้าที่
ปูปูไปคุ้มแมคโครเออลุงพ่นเพิ่นก็คุ้มของเขาเจ้าเทดินนี่เนาะ
จ้า
โอ้นะครับผม
สะอ่อนเนี่ย
สะสมสะสม
ไปสะสมกันพ่อกับสะสมกัน
ปู่ถามเนี่ยเป็นยังไงไปเที่ยวอยู่ชลบุรีอ่ะ ฮะไปเที่ยวชลบุรีเป็นยังไงเนี่ยบอกลูกบอกหลานดูมันดีบ่เป็นแต่ไปเที่ยวน้ำบ่
ฮะ โอ้พัก พัก พักอยู่
หักยก
แต่ว่าบ่ได้ลงทะเลเว้ย
โอ้โอ้ยไปบ่ฮอด
เขาพาไปทั้งพี่ไปทั้งกระบินปลาบุรีรัมย์เขาสาแก้วปลาจีนไปพี่ไปตลาดโบบี้
อ๋อ อ๋อ
ตลาดโบบี้อะไร ไปทั้ง
เป็นอย่างอยู่ชลบุรีก่อเขาจะว่า
ฮะ
เป็นอย่างอยู่ชลบุรี
เอาก็ไปส่งร้านนั่นแหละ
อ๋อ
ร้านนี่เนี่ยผู้น้อยๆลูกพ่อซองนั่นแหละ พ่อแม่เขาอยู่พุ่น
อ๋อ ครับ
ลูกสาวโคก เอ้ยใส่พ่นผู้ใหญ่มูล
คือไปไปโดนมันไดเมื่อกี้ไป
ไปเอาไปก็พอดีน้อยๆเปิดเทอม
อ๋อ
ปิดเทอมมันก็ไป
อ๋อ
คือพอดี ต่อเขาต่อเขา
ท่านได้เปิดเทอมดิ
ดูเปิดเทอมเขาปิดต่อไปอีกหน่อยก็
อ๋ออันนี้ปู่ไปเบิ่งหลาน
มาเฝ้า เฝ้ามาตัวก็ไปเพื่อเขา
พาหลานมานำไปว่าอ่าอีหลานอีหลานน้อยที่อยู่น้ำตะกี้นติ
บอ เออ
โอ้
ก็เขาก็ขังไว้เขาไม่ได้ไปใส่เขาญาติติดโควิด
<laughs> ขยันติดนะ
เขาขังไว้อย่างนั้นเลยโอ้ยอย่างนี้เลย
โอ้ ได้ได้เฝ้าแต่อยู่เฮือนเด้โอ้ครับผม
ขัง
โอ้ลุงไปทางนู้น
ดักลูกค้าเลยดักลูก
เจอแล้วนะ เจอแล้วว่าลุงไป
ผุนเด้อลุงเพิ่นท่านได้เมื่อได้ผุนพูนไปเฮ็ดหยังอยู่ทางผุนเด้อบัดนี้กุดขุดดินทวนๆครับผม
โอ้ไปซูมหอดอ่ะ จะไปซูมแล้ว
สู้เอาก็ได้ดอกเฮาเนาะพุ่นน่ะแล้วจะอาจไปอยู่พุ่นผู้เดียวเอาผู้เดียวได้ปะ
มีอาการแล่นนะครับแล่น
แลนมาเอาหยังอีกบ่ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับ